สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เรามาดูวิธีการดราฟลายไทย เป็นลายรักร้อยนะครับ ชื่อลายรักร้อยนะครับ ก็คือเขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็น เริ่มต้นพื้นฐานมาจากตัวสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสผมจะวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็ วาด เส้นทแยงลักษณะนี้ แล้วก็ copy ลงมา ลายรักร้อยเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนว่าใช้พื้นที่ของตัวที่มาต่อกันเนี่ยมีส่วนที่มัน เสียบต่อเข้าไปที่ตัวของ ตัวสี่เหลี่ยมพอดีพอดีนะครับ เช่นตัวนี้เราใส่ลงไปนะครับ เมื่อเมื่อมันมันต่อกันเขาก็จะวาดในในส่วนของ สี่เหลี่ยมนี่ที่มาต่อกันสองด้านนะครับแล้วก็มีปีกสองด้านซึ่งซึ่งกินลักษณะเหมือนลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อนำไปไปต่อกันเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็ปีขึ้นไปตรงๆนะ แล้วก็ตามด้วยคนเทมดีเห็นไหมครับ มันจะต่อต่อเนื่องไปเป็นลายเสาลาย ประตูลายอะไรก็ได้แต่ว่ามันจะลักษณะมันจะเชื่อมต่อกันเป็นชุดๆไปนะครับอันนี้ก็เป็น ลายหลักร้อยนะครับที่เราจะ มาดับกัน ถ้าถ้าใครมีฝีมือในการวาดลายไทยก็สามารถจะออกแบบ ได้ตามใจชอบก็คือให้อยู่ในบริเวณ จุดสาม ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ เป็นเหมือนลูกศรลักษณะนี้มันจะต่อกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้เราก็เริ่ม นับเส้นกันเรามีตัวอย่างของ ลายรักร้อยนะครับ เป็นภาพปิดแบบแต่เรามาใช้งานไม่ได้เราก็ต้อง ทำการดาบก่อน อันนี้เราจะสังเกตว่าสองข้างมันเขาจะเหมือนกันเราก็ดาบแค่ข้างเดียว ตรงนี้มาประกบไว้ล็อก ล็อกตัว ลายของเราไปก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมา ซูเปอร์ใกล้เราก็จะได้ ศูนย์กลางของเขานะครับ พอได้ศูนย์กลางเสร็จแล้วเราก็ล็อก ล็อกเส้น guideline ของเราไว้ด้วยเพื่อไม่ให้เส้น guideline ของเราวิ่งไปวิ่งมา เราก็จะมาเริ่ม draft นะครับในจุดข้างล่างก่อน เหมือนการที่เราปกติเรา draft อยู่แล้วเนี่ย ผมจะวาดเส้นเป็น เส้นตรงแล้วก็ ทำเป็นเส้นโค้งนะครับแล้วก็เริ่มดัดดัดให้เข้าเข้ากับรูป รอยที่เป็นภาพ นะครับ เดี๋ยวเรากำหนดขนาดให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง เอาก็จุดสาม แล้วก็เปลี่ยนคุณสมบัติไปเลยนะครับ ให้เป็นมุมโค้ง แล้วก็ โอเค อันนี้เราจะเปิด snap สองอย่างไว้นะครับ ก็คือ snap to object กับ snap to guideline นะครับ snap to guideline นี่ก็คือให้ลายของเรานี่มามาเกาะ guideline ไว้ เวลาที่เขา เขากลับกระจกไปแล้วเนี่ย มันจะได้เท่ากัน นี่นะครับ แล้วกดกดบวกที่คีย์บอร์ดเป็นการเพิ่มเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ มันจะเปลี่ยนสีเขียวจะมองเข้าใจ แล้วเราก็ลากนี่มาไว้ตรงนี้ เนี่ยหัวตรงหัวมันจะต่อกัน เรากดบวกนะครับ เป็นสีแดง ที่หัวมันจะต่อกันอัตโนมัติ มันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ แต่เวลาใกล้ๆกันนี่มันจะชอบดูดติดดูดติด เราก็ต้องเยื่อนเลื่อนมันออกก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยกดกลับมันเข้าไปทีนึง จริงๆเราจะดัดเพิ่มเติมจากลายเดิมก็ได้นะครับ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าลายเดิมเราดูแล้วเอ้ยมันสามารถปรับแต่งได้อีกเนี่ย ตรงนี้มันจะ snap เห็นไหมครับ snap กับ ตัว สาเหตุที่มันต้อง snap ก็คือว่าเดี๋ยวเรากลับกระจกไปเนี่ย มันจะใช่ ตรงๆนะครับ อืม อย่างเช่นตัวเนี้ยเปลว กระหนกเปลวเนี่ยผมดูแล้วว่ามัน แม่แบบมัน ไม่ค่อยโค้งมาก เราก็อาจจะดัดเพิ่มเติมขึ้นไปอีก นี่จะโค้งโค้งลงมาอีกนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตรงนี้มันแคบเกินไป ถ้าอาจจะยึดแม่แบบสวยก็ตามไปแต่นี้ผมดูว่ามันไม่ค่อยสวยเราก็ทำไปอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันกดบวกที่คีย์บอร์ดแล้วก็ โยกเฉพาะหัวมันมาที่ตำแหน่งใหม่ เพื่อง่ายปรับเปลี่ยนเป็นเส้นตรงเปลี่ยนเป็นเส้นโค้ง ต้องเอาโหนดออกก่อน ปรับเป็นเส้นตรงเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งแล้วก็ดาบ นี่เห็นไหมครับมันจะง่ายแล้วก็บวก นะกดบวกที่คีย์บอร์ดผมกดไปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวใหม่ ต้องต้องมาที่ Pick Tool ก่อนแล้วค่อยกดบวก แล้วกลับมาที่ Shape Tool เพิ่มโหนดตรงนี้อันหนึ่ง อืมตรงนี้รอไว้ก่อนจะมาเกาะกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ เราเริ่มจากตรงนี้เราเราดูว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ดาบไปเราจะดาบที่ส่วนฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ วิธีดาบก็เหมือนกับที่ผมทำให้ดูในขณะนี้ครับก็คือ พอเส้นมันมาประกบเนี่ยเราจะมาประกบมันจะมาล็อกกับเส้นนี้เห็นไหม อืม การที่ snap นี่มันก็อาจจะทำให้เราปรับลำบากนิดนึงแต่ก็ อย่างเช่นหัวตรงนี้ไม่ตรงใช่ไหมครับเพื่อนมาที่หัวหัวมันไม่ตรงแต่มันถ้ามันตำแหน่งมันใกล้กันบางทีมัน มันโดนดูดเข้ามาติดแล้วก็โยกมันออกไปก่อนแล้วก็โยกเข้ามาอย่างนี้นะครับ เนี่ยสมมุติเราจะปรับแต่งนิดเดียวเนี่ยมันจะคอยดูดติดเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมแล้วโยกมาก่อนแล้วโยกกลับไป ขณะที่เราวาดเส้นนี้เราก็ วาดตรงนี้มา snap มาตรงนี้ เอาเอาเส้นอื่นมาก็ได้แล้วก็มัน snap แล้วเราก็มา snap กับขอบของตัวนี้ เห็นไหมครับมันก็ง่ายครับ มันจะเส้นเส้นกินเวลาที่เราดาบไปเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันเป็นสัมผัสกับตัวไหนนะครับตัวนี้มันสัมผัสกับตัวนี้ แล้วเราก็เลื่อน มันจะทำให้เราดาบได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นมันจะต่อกันสมบูรณ์ เนี่ยเส้นมาต่อกันปุ๊บ มันจะเชื่อมกันพอดีแต่เราต้องต้องจับดีๆให้มันติดเชื่อมกันพอดี เอาออกไปก่อนแล้วเอาเข้ามาใหม่ แล้วก็ปรับแขนเข้าให้ตรง ถ้าเราดูแบบมันโค้งไม่สวยเราอาจจะเพิ่มเติมเนี่ยอย่างเงี้ยเราเราเปลี่ยนเส้นโค้งของเขาให้ดูสวยงามขึ้นก็ก็ทำได้นะ บวกเข้ามาเสร็จแล้วก็ นำเส้นนี้มาแปะ เดี๋ยววันนี้มันมี node หลาย node เราก็ต้องลบออก เปลี่ยนเป็นเส้นตรงเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งแล้วเราก็ดัดต่อมันจะง่ายครับ เนี่ยขนาดตรงนี้ตรงนี้โค้งไปแล้วตรงนี้ก็โค้งรับตามให้ให้ระยะห่างช่องไฟตรงนี้เท่ากัน อืมอย่างนี้นะครับ ก็คืออาจจะปรับแต่งตัวดาร์ไปด้วยนะครับ ตรงนี้เปิดมา snap ตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้มาอยู่ตรงเส้นโค้งตรงนี้ เปลี่ยนเป็นเส้นตรงเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งมันจะทำให้เราดัดดาร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อืมตรงนี้ก็กดบวกที่คีย์บอร์ดนะเปลี่ยน pick tool กดที่คีย์บอร์ดแล้วก็มา จับตรงนี้มา snap กับตรงนี้เห็นไหมครับแล้วตรงนี้เส้นมันงงกลับเป็นเส้นตรงเป็นเส้นโค้งเราดาบ อืมเห็นไหมครับ มันไม่ไม่ยากเลยทีนี้สมมุติว่ามันเพื่อความประหยัดเวลาเราจะทำให้ ให้มันเร็วแล้วก็เมื่อเราดาบฝั่งหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากลับมาจบ เราก็จะได้ตัวที่เป็น ทางเพื่อนสมาชิกก็ดาบไปให้ครบนะครับแล้วก็ เราก็จะได้ลายนะครับ เมื่อเมื่อได้รูปลายมาเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ เปลี่ยน outline เป็น object นะ convert outline to object เสร็จแล้วก็เชื่อม เราก็จะได้ ส่วนที่เป็นลักษณะเส้นอย่างนี้เห็นไหมครับ เส้นมันต่อกันพอดีสวยงาม อ่าอันนี้ผมก็เพื่อความประหยัดเวลานะครับก็รับรับเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือผมดับครึ่งหนึ่งแหละแล้วก็ อย่างนี้ผมเชื่อมอันนี้ผมเชื่อมแล้ว จะได้เส้นเส้นที่เป็นลักษณะการ เชื่อมต่ออย่างนี้เราก็หยอดด้วย Smart Fill แล้วดึงออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวแม่อยู่ไหน ตัวแม่อยู่นี่ ตัวแม่ที่ผมดับอยู่นี่นะครับเห็นไหมครับผมดับครึ่งเดียว ผมดับครึ่งเดียวเสร็จอันนี้เขาเป็นเส้นๆนะครับเป็นแยกเป็นเส้นๆ เราทำการ เดี๋ยว กลับขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก่อน แล้วก็ Arrange Convert Outline to Object แล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อมเสร็จแล้วก็กลับกระจก กลับกระจกเลื่อนกลับมานิดนึง แต่จริงๆต้องต้อง ต้องกลับกระจกก่อนเพราะว่าเส้นจะไม่ต่อกัน ย้อนกลับนะ อ่ะอันนี้กลับกระจกก่อน ไอ้เดี๋ยวตรงนี้มัน convert outline to object กลับกลับเข้าไปถึงเป็นเส้นปกติก่อน เส้นเดียวเดี๋ยวที่เราดาบนะครับแบบนี้เราก็ ทำการกลับกระจกอ่าตรงหัวตรงนี้มันจะต่อกันอ่าจะต่อกัน เราก็ อย่าลืมอย่าลืมต้องปรับตำแหน่งให้หัวมันหมดด้วยนะครับ เนี่ยปรับให้หัวมนนะครับหลังที่เรา draft เสร็จเดี๋ยวจะ เส้นแรกที่เรา draft แล้วก็ปรับปรับ property ของมันให้มันหัวกลมไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กำหนด ไซส์ให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงไซส์ให้ เพื่อให้มีช่องไฟระหว่างตัวมากขึ้นหรือน้อยลง นี่นะครับ แล้วก็ convert outline to object แล้วก็เชื่อม อ่านี่มันจะมีผิด ผิดพลาดถ้าผิดพลาดปุ๊บมันจะเชื่อมเสียนะครับเราต้องเช็คดูว่ามันผิดพลาดจากอะไร มันมีบางเส้นที่มันแบบว่า มามากัดกินกันเห็นไหมครับเส้นมันกัดกินกันแล้วทำให้มัน มันเสียเราก็ต้องพยายามตกแต่งให้มันสวยงามก่อนนะครับ ก็คืออย่าให้มีเส้นที่มี ลุกล้ำเข้าไปในส่วนของ ตัวอื่นหรือมีเส้นที่ซ้อนกันก็คือลักษณะมี มีสองเส้นอยู่ด้วยกันก็เป็นไปได้ ผมลบตัวนี้ทิ้งไปก่อนเราเอาตัวแม่นี่มาก่อน อ่าแล้วเรามาซูมเข้าไปดูว่าแม่มันเกิดการไขว้กันเห็นไหมครับ มันไขว้เส้นกันนะครับ เนี่ย เส้นมันไม่เชื่อมเห็นไหม อ่าเส้นไม่เชื่อมเพราะเราเราดับจะอาจจะมีช่วงที่เราเผลอเลยนะครับ ให้เขาเชื่อมแบบลักษณะให้มันสวยงามแล้วก็อย่าให้มีเส้นแตะหรือเส้นขาด หลุดออกจากกันนะครับ เวลาที่เรา เชื่อมแล้วมันจะมีปัญหาอย่างตัวเนี้ยเนี่ยมันมีผสมกันระหว่าง ตัวปิดกับตัวเปิดถ้าเราเปิดต้องต้องเปิดหมดปิดต้องปิดหมดนะครับ แยก เนี่ย แยกพอแยกเส้นเสร็จแล้วก็ อาเลนและเบรก อืมเอาเส้นนี้ออก นะครับอันนี้เป็นเส้นครบวงอันนี้ตอนเราเราดาบผิดนะครับเดี๋ยวผมจะ แยกแยกโหนดออกจากกันนะครับแล้วก็เบรก เส้นนี้หนีแล้วก็ เชื่อมตรงนี้ เข้ามาที่เส้นนี้ เชื่อมเสร็จอย่าลืมไอ้ กดเส้นที่เป็นส่วนของอื่นด้วยนะครับ ต้องให้เขาสัมพันธ์กันให้หมด นี่เป็นเทคนิคก็คือ เพิ่มเส้นในในส่วนของที่มันเชื่อมต่อกัน เนี่ยเส้นเวลา limit ไอ้ meter limit มันโค้งองศาเกินมันจะแหลมพุ่งออกไป เมื่อปรับองศาเขาจะกลับมาเหมือนเดิมอ่าอันดับแรก เมื่อเราผมแก้ไขตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เช็คดูว่ามีส่วนที่มันไม่เชื่อมหรือเกินไหม แล้วก็ทำการ ปรับขนาดของเขาให้ใหญ่ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ปรับมุมโค้งปรับหัวมนโอเค ให้เด็กกว่านี้ โอเคแล้วกลับกระจก เราก็ทำการ convert outline to object เชื่อม อ่ามันมีเสียตรงนี้ ใช่ไหมครับเพราะว่าอาจจะมีเส้นซ้อนหรืออะไรเราต้องเช็คดูดีๆ เส้นซ้อนหรือไม่เชื่อมวิธีเช็คก็คือ ให้เปิดมุมมองแบบ wireframe นะครับแล้วก็มาเช็คดู อันนี้เส้นเชื่อมดี มีเส้นซ้อนหรือเปล่าเราโยกออก อันนี้ไม่มีเส้นซ้อน ไม่มี อืมตรวจแล้วไม่มีความผิดปกติเราก็ลองเชื่อมใหม่ดูก่อน อาจจะต้องปรับเปลี่ยนขนาดให้มันให้มัน น้อยหรือมากขึ้นนะครับเดี๋ยวลองลองเลนนะปรับเรา object ก่อน อันนี้หายไปเลย เราก็ลองดูนะครับ ตัวปัญหาคือตัวนี้นะครับ ผมเชื่อมแล้วนะ ใช้ได้ละ เราก็ เอาตัวนี้ออกแล้วก็ตัวนี้กลับเข้าไปเชื่อม ข้างบนก็เปลี่ยน arrange อันนี้ convert outline to object ละเชื่อมก่อน อืมไม่มีอะไรผิดปกติละ เราก็เอาตัวเนี้ย ติดเข้าไปที่ตัวของมัน แล้วก็ทำการเชื่อมกันอีกที มีปัญหาอีกแล้ว โอ้ตัวกลางนี่หายไปเลยเนี่ย ผิดแล้วผมทำผิด อันนี้ต้องตัดตัดครึ่งตรงช่วงนี้ อืม ไม่นะครับผมจะพยายามเชื่อมตัวนี้กลับมากัน เรา เลื่อนตำแหน่ง x ก็ได้นะครับ เพิ่มสองมากเกินไป หก ให้มันกินเข้ามานิดเดียวอ่ะ อืมพอเชื่อมแล้วได้ละครับ เราก็เอาตัวนี้ไปเชื่อมกับตัวนี้ บางครั้งเราดาร์ฟเนี่ยมันเกิดปัญหาเรื่องแบบเส้นเส้นมีการกินกันหรืออะไรพวกเนี้ย มันทำให้ให้มีการที่เส้นเกิดความเสียหายเราก็ต้องรู้แล้วก็หาวิธีแก้จนได้นะ เชื่อม เมื่อแก้เรียบร้อยเราก็จะ เชื่อมผลงานของเราให้ถูกต้องได้นะครับ ก็คือต้องลองเช็คดูเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มีเส้นเส้นที่ปิดกับเปิดไม่เหมือนกันหรือเส้นที่ไม่เชื่อมกัน อย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างให้เพื่อนสมาชิกดูเวลาเกิดปัญหาเพื่อนสมาชิกจะได้ แก้ไขได้นะครับมองเข้าไปเนี่ย wireframe ปุ๊บจะเห็นว่าเส้นเขาไม่ต่อนะครับอีกอย่างนึงก็คือว่ามันมีเส้น close curve กับเส้นเส้นเปล่าๆนะครับเวลาที่ convert outline to object ปุ๊บมันก็จะเกิดการ ผิดเพี้ยนกันนะครับ ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราได้ตัวตัวเนี้ย ดูเนี่ยตัวนี้มีการสอนใช่ไหม อืมมีสอน เวลาเรากดที่ตัวมุมมองแบบ wireframe เนี่ยเราจะเห็นความผิดปกติของ ตัวเส้นนะครับเมื่อเราได้ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวนี้ไปทำเป็นการต่อกันนะครับ ดูแบบนี้นะครับเป็นลายที่ต่อกัน นะครับเราก็ อาจจะลงสีไว้ก่อน ตัวนี้มีเพี้ยนนิดนึงนะครับ ลองเบรกดู อืมมันมีซ้อนกันอีกครับ อ่าตอนนี้สมมติเราคือเมื่อกี้อาจจะ ลง ลงไอตัว Smart Fill Tool เข้าไปปุ๊บมันเกิดการ ซ้อนกันของวัตถุสองชิ้นนะครับ ก็ต้อง ต้องแก้หรือว่าต้องมีการแบบว่า ซ่อมเส้น <laughs> แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปที่เหนือกดบวกนะครับกดบวกที่ที่ขวานะครับที่ขวาบวกตามด้วย Control T เราก็จะได้ลายที่เป็นลายหลักร้อยที่เราจะเอาไปใช้งานในส่วนของ เป็นลายเสาลายกรอบลายพวกอะไรต่างๆได้ อย่างเงี้ยนะครับลองทำกันดูนะครับผมก็ทำให้ดูว่า มันมีการปัญหาขึ้นในการ เพิ่มเติมของเส้นก็คือที่มีการ convert outline to object ก็คือเปลี่ยนจากเส้นขนาดของเส้นให้กลายเป็น เส้นเชื่อมนะครับ จะอธิบายให้ฟังย่อยๆนิดหนึ่งครับ สมมติเราทำเส้นแล้วเราทำเส้นให้เขาใหญ่นะครับ เอาเส้นเส้นให้ใหญ่สุดเลย นะ พอใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนสมาชิกจะเห็นว่ามันมีหัวแคปอีกนะผมจะเปรียบเทียบกันนะ หัวแคปที่ เป็นหัวแคปมนนะครับเห็นไหมมันจะมน เมื่อเรา convert สองเส้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะเก็บ เก็บไปแล้วนะครับ เรากด convert outline to object สองเส้นบนนี้นะครับ ผลที่ได้ก็คือเราจะได้ ตัว เห็นไหมครับตรงนี้มนแต่ตรงนี้ มันเป็นเส้นเหลี่ยมนะครับ เวลาเรามีการเชื่อมกันระหว่างสองเส้นเนี่ย สมมติผมบวกที่คีย์บอร์ดขึ้นมานะ บวกที่คีย์บอร์ดแล้วก็ ยกขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น Pick Tool ก่อนนะครับกดบวกที่คีย์บอร์ดแล้วเปลี่ยนเป็น Shape Tool แล้วก็ดึงออกมา เห็นไหมครับมันจะเป็น ลักษณะสองเส้นที่มาต่อเชื่อมกัน เนี่ยการที่มันเชื่อมกันเนี่ยเราเปลี่ยนให้ convert outline to object นะเป็น convert to object มันก็จะเป็นสองส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เห็นไหมครับ มันมาเชื่อมต่อกันตรงนี้มันเชื่อมพอดีเราก็ แค่ กดนะครับเราจะ copy ขึ้นมาที่ เชื่อม เห็นไหมครับเส้นมันก็เชื่อมกันพอดีเลย มันก็จะได้เส้นที่ที่มีการเชื่อมต่อกันพอดี นี่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กด เชื่อม นะครับมันก็จะเชื่อมกัน แล้วมากดตรงข้างล่างนี้เชื่อมนะครับมันก็จะกลายเป็น เซตเดียวกันนะครับ ลองทำกันดูนะครับว่าติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ปัญหาทุกอย่างที่ ที่มันเกิดขึ้นเราต้องพยายามดูสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็เราก็จะแก้ไข ได้ง่ายนะครับเช่นว่า ungroup แล้วก็ดึงออกดูมุมมองแบบใสดูอะไรเงี้ยเราจะสามารถทำให้เราได้สร้างสรรค์งาน ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ติดขัดปัญหาตรงไหนเหมือนเดิมนะสอบถามมาได้นะครับพิมพ์เข้ามาที่คอมเมนต์ได้เลย